สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวนะคะ อะบิวไต้หวัน BB1 นะคะ นี่เลย สายพันธุ์นำเข้าจากไต้หวันนะคะ ผลสวย เนื้อแน่นนะคะ นี่ ผลเขาจะสม่ำเสมอกันเลยนะคะ สวยๆ ตอนนี้ก็ยังเปิดให้มาชิมได้นะคะ มาชิมแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ เปรียบเทียบรสชาติแต่ละต้นนะคะ แต่ละสายพันธุ์ที่นำเข้ามานะคะ ก็ยังเปิดให้ชิมได้อยู่นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากมาชิมอะบิวก็มาชิมได้นะคะ ตัวนี้ก็คือช่วงแรกๆกับเปิ้ลจะขายเป็นอะบิวไต้หวัน แต่ตอนนี้ลูกค้าก็จะสับสนนะคะ เพราะว่าไต้หวันก็เอาเข้ามามีทั้งเพาะเมล็ด มีทั้งเป็นเสียบยอดนะคะ ทาบกิ่งอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าตัว BB1 เนี่ยได้ทาบกิ่งนะคะ ล้างรากมาจากไต้หวัน ตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ ผลใหญ่ได้ประมาณ 7-8 ขีดนะคะ ไม่มียางนะ เนื้อแน่นแล้วก็ไม่มียางด้วย กินอร่อยค่ะ นี่เลย เห็นนะคะ โอ้ <coughs> เอามาชิมชิม ไอ้ตรงเนี้ยเปิ้ลทำหล่น <laughs> มันก็เลยช้ำหน่อยนึงนะคะ คือแบบปีนไปเอาข้างบน แล้วมันร่วงลงมา ลองก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม บุ๊บ อื้อหือ หวานมาก หวานเวอร์ อร่อย หอม นุ่ม ละมุนนะคะ นี่เลย อื้อหือ สุดยอดไปเลยจ้า <coughs> สุดๆไปเลยนะคะ ต้องกินแบบนี้นะคะ กินแบบฉ่ำๆ สดๆจากต้นนะคะ อื้อหือ กินยั่วกินยั่วอีกแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ก็ยังสั่งได้เรื่อยๆนะคะ ชุดนี้มีไม่เยอะ แต่ก็จะเสียบไว้นะคะ ชุดใหม่ตอนนี้ตอขาดไม่มีตอนะคะ พี่ลือก็เก็บเมล็ดเพาะทำตอนะคะ <coughs> ก็คือเราไม่มีตอเสียบนะคะ ลูกค้าก็จะไม่มีของที่จะได้ไปปลูกนะคะ ของรอบต่อไปนะ ไม่มีแล้วตอนนี้ตอมันขาดนะคะ อร่อยมากจ้า เนื้อแน่นมาก ผลใหญ่ ไม่มียางเลย <laughs> ไม่มียางเลยนะคะ หวานอร่อยฝุดๆ ยังมีให้ชิมนะคะ มาชิมได้นะ มาชิมได้แต่นัดนิดนึงนะคะ อร่อย หวานหอม หอมมะพร้าวน้ำหอม ตาลสดนะคะ หอมนม อย่างที่บอกเลยค่ะ กลิ่นของเขาคือแบบโอเคมาก หวานหอมอร่อย ปลูก 1 ปีนะคะ ติดลูก ติดลูกตลอดทั้งปีนะคะ ผลใหญ่ได้ประมาณ 7-8 ขีดนะคะ อร่อย อร่อยเวอร์วัง <laughs> อร่อยเวอร์วังอลังการ 4 นาทีกว่าแล้วนะคะ ที่บ้านเน็ตไม่ค่อยดี อัปโหลดวิดีโอไม่ค่อยได้ จะทำวิดีโอยาวก็แบบ <laughs> นะ ก็ตามนั้น <laughs> หมดเลยค่ะ หวานหอม อร่อยมาก อร่อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นเอามาเก็บมาด้วยกันแหละ เห็นแบบมันงอม มันสุกมากแล้วนะ ก็เลยเก็บมาเนี่ย เห็นปะ มันมีก้น <laughs> ตัวนี้เป็นเพาะเม็ดนะคะ เป็นเพาะเม็ดไต้หวัน เป็นลูกของ BB1 นะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำขาย มันจะมียางนะคะ แล้วก็เนื้อมันจะช้ำไว เนื้อมันจะแบบเนี่ยเป็นช้ำๆ ขนาดเก็บสดๆจากต้นนะ ข้างในถ้าเกิดแบบเราเก็บมาวันสองวันข้างในตรงเม็ดเนี่ย ช่วงข้างในเนี่ยนะ เนื้อมันจะเป็นซุยๆ เป็นเหมือนเวลาเราเอาแอปเปิลมาแช่น้ำเอาไว้อะเป็นร่วนๆ เป็นซุยๆ อย่างนั้นนะคะ ซึ่งไม่โอเค ก็เลยไม่ทำขายนะคะ ตัวไหนที่มันไม่ work เราก็ทำพันธุ์ดีๆไว้ก่อนนะคะ ซึ่ง BB1 ตอนนี้ผ่าน <coughs> สำหรับเปิ้ลนะคะ ทำผลขายเนี่ยโอเคเลยนะคะ เก็บได้นานนะคะ แล้วก็ผลสวยสม่ำเสมอกันนะคะ ผลสวยสม่ำเสมอกัน เก็บได้นาน เวลาเราเก็บลงมาจากต้นเนี่ย เอามาวางเชลฟ์วางไว้แบบ ยังไงดีคะ จะบอกว่าวางขายเนาะ 1 ถึง 7 วันเนี่ยคือสภาพโอเค เนื้อผ่าดูข้างในยังแน่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเพาะเมล็ดอะ เป็นตัวนี้ เนื้อมันจะช้ำ มันจะเป็นน้ำข้างในนะคะ เวลาขนส่งมันก็ช้ำง่ายนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบเราไว้ทำตอดีกว่านะคะ เอาแบบนี้เนาะ แบบนี้ทำขาย เห็นปะ <laughs> สนใจต้นพันธุ์ก็สั่งได้นะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับอะบิวไต้หวัน BB1 นะคะ ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทร 093-005-5573 นะคะ หรือจะเป็น LINE ID Open 89 หรือจะเป็น Facebook นะคะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงิน ช่องใน YouTube ก็สวนพันธุ์ไม้ออนไลน์สระบุรีนะคะ นี่นะคะอะบิวไต้หวัน BB1 มันดียังไงก็คือ ผลใหญ่เนื้อแน่นไม่มียางนะคะ เก็บได้นานหวานหอมอร่อยมากนะคะ คือเวลาวางเก็บลงมาวางแล้วก็แบบ รสชาติไม่ได้เปลี่ยนแล้วอยู่ได้ถึงประมาณ 7 วันนี่ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เป็นสายพันธุ์นำเข้าค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่เพาะเมล็ดกลายพันธุ์ตั้งชื่อใหม่นะคะ เป็นสายพันธุ์นำเข้าที่เราทดลองเอามาปลูกนะคะBB1 เนี่ยคือเป็นชื่อย่อของบุญบันดาลนะคะ พี่บุญลือเป็นคนนำเข้ามาตัวนี้นะคะ เปิ้ลกินจากหลาย ๆ ที่และหลาย ๆ พันธุ์แล้วเปิ้ลก็ว่าพันธุ์นี้โอเคสุด ก็คืออยากให้ทุกคนปลูกสายพันธุ์ดี ๆ นะคะ เอาไปทำผลผลิต เอาไปทำผลขาย คือส่งไปให้ลูกค้า ลูกค้าประทับใจนะคะ กินแล้วอร่อยทุกลูกนะคะ ติดใจนะคะ สั่งต่อสั่งซ้ำนะ เราก็จะมีรายได้ที่ดี ไม่ต้องมานั่งฟังคำติชมจากลูกค้าว่า ลูกค้าติมา <laughs> มันไม่ค่อยโอเคอะไรแบบเนี้ย คือมันอาจจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นเหมือนมะม่วงจะเน่า หรือมันมียางเยอะ หรือว่ามันหวานไม่สุดอะไรแบบเนี้ยนะ ลูกค้าพิมพ์มาเล่าให้ฟังว่าสั่งมากินนะบางทีมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ เราก็อยากให้เอาพันธุ์ดีๆ ไปปลูกนะคะ คือถ้าคุณมีต้นเพาะเมล็ดอยู่นะคะ ก็ซื้อพันธุ์ดีไปปลูก แล้วก็เสียบยอดขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ให้มันเป็นพันธุ์ดีๆทั้งสวนเลยค่ะ นี่เปิ้ลเก็บข้อมูลมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ก็มาส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะคะ แล้วก็จะนำเสนอพันธุ์ไม้ใหม่ๆนะคะ พันธุ์ไม้ดีๆให้อีกนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ ปุ๊บ วางก่อนนะ